สวัสดีครับ สวัสดีเย็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้พามาชม Echo นะครับ Echo ยี่สิบสอง ซีซี นะครับ แกนสลิง น้ำหนักเบา ลานดึงเบา ตัวนี้ใช้งานมาน้อยนะครับคุณพี่ นะครับ เชือก เชือกสวยๆ คือผมแกะผ่าด้านในหมดแล้วแหละ ตัวนี้ นะครับ ลูกสวยงามมากนะครับ เป็นซีลข้อเหวี่ยงให้ตัวหนึ่ง อ่า คันเร่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เคียวริสึเนี่ยคันเร่งสวิตช์เปิดเนี่ยก็คือดันขึ้นข้างบนนะครับ ข้างบนเปิดข้างล่างปิดนะครับ อ่า ตัวนี้นี่น้ำหนักเบานะฮะ เพียงสี่โล สี่สอง สี่จุดสอง กิโลกรัมนะครับ แล้วก็แกนสลิงก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงทนทานดีนะครับ คือมันให้แกนสลิงข้อดีของเขาก็คือมัน มันยืดหยุ่นได้ดีกว่า ในกรณีถ้าเกิดเราตัดไปแล้วมันไปกระแทกกับตอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะ save เรื่องหัวเกียร์ได้ดีกว่าที่เป็นแกนเหล็กนะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็คือเวลาเราผ่อนคันเร่งแหละมันจะสะอื้นแค่นั้นเองครับ มันจะอาจจะไม่คุ้นหูพี่นะครับ แต่ว่า ประโยชน์เขาดีกว่านั่นเองนะครับลานดึงเบานะฮะ ยี่สิบสอง ซีซี สองจังหวะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนเนาะ เดี๋ยวซ้อมตัดให้เรียบร้อยเลย นี่ใบมีดเก่าติดมาจากญี่ปุ่นนะ ใบมีดเก่าติดมาจากญี่ปุ่น อ่า ลองแซดตัวเปล่าดูก่อน อ่า เนี่ยมันจะรู้สึกหอนๆนิดๆ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ รุ่นใหม่ อีโคนะครับ ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวลองไปแซดดูนะฮะ ไปแซดดู น้ำหนักเบาตัวนี้ อ่า เอาแถวๆนี้ก็ได้ เพราะใบมีดมันเป็นใบเก่า ใบไม่ได้เปลี่ยน ตัวนี้ขายอยู่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางเพิ่ม สองร้อย นะครับ ถ้าโอนส่งก็ สามพันสี่ร้อย นะครับ ประกันให้ หนึ่งร้อย วัน ของแถมครบนะครับ เราจะมีใบมีดใหม่ให้ มีสายสะพายให้ อันนี้ใบใบเก่าญี่ปุ่นนะ ใบไม่มีคม เนี่ยเอาไว้ตัด ผู้หญิงครับ แม่บ้าน ผู้สูงวัยตัดได้สบายฮะ ไอโค มันตัดสนุกดีนะฮะ สลิงเนี่ย อ่า ใครที่ชื่นชอบนะ เครื่องใหม่ๆ ใช้งานมันน้อยๆ นะครับ ยี่สิบสอง ซีซี มันเพียงพอนะครับ กับการตัดหญ้า เนี่ย ตัดหญ้าประมาณอย่างนี้นะครับ ใต้ต้นไม้รอบบ้าน คันนา สบายสบาย อ่า ดับเครื่อง นี่ โอเคเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็จัดได้เลยนะครับ ด้านหน้าสวยครับ Echo อี จี ที สองสองศูนย์ ดี เอ็กซ์ นะครับ หาง สวยๆอยู่นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ